รู้แค่สิ่งนี้คุณก็ทำสำเร็จแล้วหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้หรือบางคนรู้แล้วไม่ได้ทำก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยเราจะสามารถโฟกัสสิ่งนั้นๆได้ บางคนอาจจะมีสิ่งที่ชีวิตเราเนี่ยอยากจะทำให้สำเร็จหลายๆอย่างนะคะ ก็คือมีหลายเป้าหมาย แต่คุณไม่สามารถที่จะทำทุกเป้าหมายให้สำเร็จในเวลาเดียวกันได้ ดังนั้นคุณต้องย่อยเป้าหมายของคุณก่อน เลือกมาก่อนหนึ่งอย่าง แล้วโฟกัสที่เป้าหมายนั้น แล้วตั้งใจทำมันให้สุดเลยนะคะ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราจะเดินทางไปสักที่ที่หนึ่ง สมมติว่าเราจะขับรถไปที่เชียงใหม่ อาจจะขับรถไปเที่ยวที่เชียงใหม่ เราก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่า เอ้ย ฉันจะขับรถไปที่เชียงใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าคุณแบบขับรถไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเป้าหมาย คุณก็ไม่รู้ว่าตัวคุณจะขับไปที่ไหน ถ้ามีคนมาบอกว่า เอ้ย ที่ตรงนี้ก็ดีนะ อันนั้นก็สวยนะ ที่นั่นก็สนุกนะ คุณก็จะเริ่มหวั่นไหวและบางทีก็ลืมเป้าหมายแรกที่เราอยากจะทำคือขับรถไปที่เชียงใหม่ก็ลืมไป แล้วคุณก็ไปโน่นไปนั่นไปนี่ สุดท้าย ก็ไปไม่ถึงเชียงใหม่สักที หรือถ้าถึงก็ อีกนานเลย ดังนั้นสิ่งแรกไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้ว แต่ถ้ามั่นใจแล้วว่าอยากจะทำให้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำอย่างไรถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ เมื่อเราตั้งคำถามว่าทำยังไงถึงจะถึงเป้าหมายนั้นได้ เดี๋ยววิธีการมันจะมาเอง และอย่าลืมลงมือทำด้วยนะคะ ทุกคนสามารถทำทุกอย่างในชีวิตให้สำเร็จได้ ทุกเป้าหมายที่เราคิดได้ก็สามารถสำเร็จได้ ขอให้เราชัดเจน แล้วลงมือทำ ไม่ว่าจะมีเป้าหมายเยอะแค่ไหน เลือกมาทีละเป้าหมาย แล้วทำให้สำเร็จทีละอย่าง ถ้าคุณทำเป้าหมายหนึ่งสำเร็จแล้ว เราก็ต่อไปที่เป้าหมายที่2 ที่ 3 ที่ 4 ครู Poppy Yang ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ